สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ที่นี่มีของกินเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเรามาเร็วก่อนเวลานะคะ เราก็เลยมานั่งรอตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะรอร้านเปิดเพื่อที่จะหาของกินกันนะคะ สักโครกเป็นเก้าอี้นั่งได้แล้วก็เป็นตู้ปลาด้วยนะ นี่มีปลาอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นตลาดเลียบทางด่วนนะคะ ดูบรรยากาศข้างบนดิ น้องนกเอี้ยงพูดได้
ปลาเพียบเลย
เอี้ยงจ๋า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยี่สิบบาทเองเอาไหมซื้อให้ชิ้นหนึ่ง
อืม
อุ้ยอยากกินเหรอกุ้งดองเอาไหมแซล้มอนดองไหม
โอ โห น่ากินทุกอย่างเลย ฮอทดอกหรือคอนดอก
คอนดอกมันเป็นอาหาร
เทริยากิ นี่
อุ้ยน่ากินจัง
อันนี้ก็น่ากิน
ดูน้ำจิ้มเขาซะก่อนโอ้โหไม่ก็รู้เลยอร่อย
โอ้โห มีร้านขายน้ำนี่ไงนะน้ำปั่น
เจ้าของร้านไม่อยู่
ทุเรียนพรีเมียมจันทร์ โอ้โห
แม่จะเอาน้ำปั่น อ่ะ
น้ำปลาหวาน นี่ไงมะม่วงเบา
อุ้ยมะม่วงปลาหวาน
ตัวไหน
เอาไหม
ลองจิ้มมะม่วงเบา
มะม่วงเบา เราจะชิมมะม่วงเบา
กะปิกุ้งแก้วน่าจะอร่อย
อืม
ตัวไหนอร่อย ตัวไหนอร่อย ตัวนั้นอร่อย เอาตัวนั้นแหละ
กะปิสดยังไม่เคยลองเลย อร่อยไหม
อร่อย ว่าตัวนั้นอร่อยกว่า
ยังไม่เคยลองเลยแม่รู้ได้ไง
แม่เดาเอา
สามชุดร้อย สามชุดร้อย
อร่อยกว่า
งั้นเอา กุ้งแก้วชุดหนึ่งค่ะของแม่ดี
เจ้าของร้านมาเองนะคะทุกคน คือ ผลไม้
เห็ดหอมอบกรอบอร่อยนะ
ใช่เหรอ เคยกินไหม
อันนี้ร้านผักอบกรอบปาเคยกินเห็ดอบกรอบอร่อยอยู่
ม่วงกรอบๆ ทำเนื้อหอยนางรมไหม ปังฉ่ำ น่ากินอ่ะ
อ๋อขนมปังเนยจะกินเหรอ
มันน่ากิน อันนี้คืออะไร
นี่อันนี้น่ากินของจริงคืออันนี้
โอ้ ซี่โครงบาร์บีคิวสองร้อยห้าสิบเอง
ใช่ซื้อที่นู่นราคาหลายบาท
โอ้โห
My God อันนี้ของโชว์อันนี้ของ
แซลมอนดองญี่ปุ่น
เอาไหม
ปากหม้อเลียบด่วน มีแคบหมูด้วย เอาอะไรใส่จานดีนะ มีน้ำซุปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกแบบนั้นมาใส่ชามเรา
ไม่ใช่
อืม อร่อย
ช้อนจมไปแล้ว
เล้งในชามคือน่ากินมาก เราเลือกแบบเป็นซุปต้มยำเนาะ เราสามารถเลือก ปากหม้อแบบไหนก็ได้นะคะ เราก็เลือกแบบกุ้งแบบกุ้ยช่ายมีหลายชนิดเลยนะคะ ที่นี่คือร้าน ปากหม้อเลียบด่วนรามอินทรานะคะ มาที่นี่ก็ห้ามพลาดนะคะ ร้านกุ้งถัง เดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านเรากินไม่ไหวแล้ว ฝนตกจ้า ตกหนักด้วย
แบตปอมันเหลือ
ฝนตกจ้าวันนี้ สงสัยจะไม่ได้เดินตลาดแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าเนอะ ฝนตก กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ